วันนี้ก็เป็นเช้าวันเสาร์นะฮะ ซึ่งไปไหนก็ไม่ได้นะครับ ได้แต่สตาร์ทรถนะฮะ ชมรถกันได้ นี่ก็เจ้า จี เอส ของเรา แล้วก็ ไม่ได้ขี่เลยครับ เลอะมากฮะ เจ้ามังกี้ครับ มังกี้จอดนิ่งสนิทเลยนะฮะตอนนี้ เจ้า เอช เอ ดี วี เค แอล เอ็กซ์ สามร้อยไม่อยู่นะครับ สามร้อย เอาไป modify อยู่ อ๋อนี่คันนึง เจ้า ซี ที หนึ่งสองห้า เมื่อวานมีตัวฉลองครบรอบ สี่สิบ ปีออกมานะฮะ สวยงามมาก ตอนนี้ทำได้แค่สตาร์ทนะฮะ เท่านั้นเอง จริงๆ ไปไหนก็ไม่ได้ครับตอนนี้ เอช เอ ดี วี ฮะ ตอนนี้ทำได้แค่ สตาร์ทรถ แล้วก็เอาไปร้านครับ สถานการณ์โควิดตอนนี้ที่ประเทศไทยตอนนี้ไม่ดีเลยนะฮะ แถวบ้านผมก็ยังเยอะอยู่เลย แต่ว่าเข้ามาคุยกันได้ครับ ตอนนี้เอา ซี ที ออกไปนะฮะ เจ้า ซี ที หนึ่งสองห้า รถอเนกประสงค์ของผมนะฮะ ฟ้า ไงก็ไว้เข้ามาพูดคุยกันได้ครับผม สวัสดีครับ